สวัสดีครับพี่น้องพอกับเฮาเลาะเล่นกินเที่ยวผมมาตรฐานแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เลาะเล่นกินได้เดินทางมาบ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศรีสไลจังหวัดศรีษะเกษนะครับพี่น้อง มื้อนี้มากินปลาครับผมบ้านป่านะครับ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา สูบปลากินปลานะครับมื้อนี้มีตะไลมาจุดพร้อมนะครับเดี๋ยวแต่ว่าห้างข้างก็มาหอดนะครับแต่ว่า สานี่เพิ่นสูบแล้วนะครับหน่วยหนึ่งนะครับผม น้องหนึ่งนี่เลี้ยวๆนะครับมาบ่ทันนะครับเพิ่นสูบไปกินเสานะครับเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวเราจะสูบสระอีกนะครับถ้าบ่ได้ก็จะเหมาสระเมื่อนำนะครับมื้อนี้ แล้วก็จุดบั้งไฟเปิดสระจังหน่อยพี่น้องนะครับเต็มระบบครับมื้อนี้เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันครับผมไปเลยครับ มาฮอดแล้วครับผม สูบเรียบร้อย
อยู่ได้
บรรยากาศฮอดทงไฮ่ทงนา ปลาก็ได้ตันหนึ่ง
ได้เขาอันนี้แหละบานนะเวิงบานนี่โอ้ตายไปเขาเนี่ยเจ้ากินปลาเว้ย
นี่ครับเจ้าภาพ เจ้าภาพเจ้าภาพครับ
จะไหนหัน
นี่ครับเจ้าภาพบ้านไผ่พี่น้องปลากระเดือดทั้งหนึ่ง นี่ เดี๋ยวไปย่านยังความเป็นจริงตัวนี้ นี่ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศนำกันพี่น้องมานี่ผลนิดหน่อยก็เล่นเรียนน้ำตรงหน้า เนี่ยปะคอปะคอ กินข้าวเช้าก่อน ปูน้ำมาใส่ลายใช่ไหม
วีสดเนาะ
เต็มหม้อหวาน
เอาไว้สด
ครับนี่วิกิเตอร์นำทาง ยกโปอย่างเดียว
บ่ได้เอาไว้มันบ่มี
นี่ครับ แม่ก็มาแม่ใหญ่ก็มามายังครับมื้อนี้
มาอันยังก็กินปลา
<laughs> มาจากโพไซพี่น้องอุบลนะครับฮอดราศีสไลด์ศรีษะเกษนะครับมื้อนี้
มากินปลามากินปลาเด้อมากินปลาบ้านดอง
นี่ครับบรรยากาศตั้งแคมป์ก่อน นั่น กินปลาบ้านดองราศีบ้านไผ่นะครับศรีษะเกษ
ปลาบ้านดองราศีสไลด์มากกายมาแต่ผุนละโพไส้ผุน
ท่านได้เฮ็ดหยังอยู่มาฮอดก็กิน
ท่านได้เห็นหยังมากก็กินเลย
ตอนว่าทั้งวัยรุ่นเห็นหยังกันนี่
ขนม
ฮีเฮ็ดหยังฮี
หัวบาดเห็นหยัง
ขนมครับ
<laughs>
กิน
กินนม
กินขนมครับกินขนมทาต้มปลา
อย่ามาฮอดกินขนมเต็มเต็ม
ตอนนั้นนี้ เฮ็ดตอนนั้นนี้มาขอ
เดี๋ยวยัดใส่เอาครับยัดใส่เรียบร้อยพี่น้อง สามบังสี่บังนะมื้อนี้ มาบินแถวศรีษะเกษลองเบิ่ง
มาให้เอาให้เพิ่นกินแล้วบ่อยาก
เอาเศร้าเอาเศร้า เอาเศร้าต้มปลาครับ
อ้ำ
ครับ
ให้เพิ่นกินแล้วบ่มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
ฝีมือไม่ไง น่ะ
กินข้าวศรีษะเกษแซ
เอาครับพี่น้อง่
บ
ยิบเข่ากันยังไง
ว่าจะได้
เอามาหลาย
<laughs> ต้มปลาครับต้มปลาตำบักทั่วเผาปลา
มาใหญ่มาเด้อ
เอาอันนี้บวงนี่
บ่แต่งให้เพิ่น
เอาให้นะสอน
ครับการตักต้มปลา
เอาบวงนี่แล้วแต่สิพิจารณาเด้อ
เนี่ยต้มปลา ต้มปลาจำเป็น
ต้มปลากลางทง
เอาแบบกะละมังง่ายๆโหลดมันจังแซ่บ
นี่ครับ
เบิดเนี่ยบวง
เดี๋ยวกินข้าวเช้าแล้วก็ทุกคนครับน้องผม เพิ่นกำลังไปตั้งเครื่องถ่า
บ่ใหญ่ปานใดดอกกะละมังแต่ว่าเอาเนี่ย
เอาสอนมานัด ครับบังไฟก็รออยู่พี่น้องกินข้าวแล้วพอละ เดี๋ยวไปเปิดสนามน้องพุด ต้มปลาคอใหญ่มาไว้ไง ครับเจ้าภาพเพิ่น
นั่งกินหันก็ได้
ครับความบูพี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่ครับ โอ้สอนก็แน่นอนใช่ไหม
ของแท้
<laughs> นี่กลางทุ่งนาครับ มียังกระใส่ไปพี่น้อง เนี่ยฮะในเข้าปากคือว่าเสี่ยว <laughs> ลวกปากว่ะ <laughs> ลวกปากโอ้
ว่างบ่ยะ
เนี่ยนอนครับผม ใส่กระมังเลยต้มปลา มาผมกินข้าวเช้าก่อนครับ กินข้าวเช้าแล้วเดี๋ยวทำงานต่อไปน้องเดี๋ยวชมบรรยากาศต่อไปนะครับผม เอา ที่เด็ดพี่น้องตำบักทั่วพี่ไปเรียกตอนครับ โอ้ย ครับหลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ เป็นบ่อที่สองนะครับบ่อแรกมันเก็บถานะครับ มาบ่ทันนะครับนี่ ตัวนี้เป็นบ่อสองบ่อหน่อยๆนะครับ ประมาณ10 คูณ 10นี่มั้งครับนี่10 คูณ 7 คูณ 8เนี่ยครับบ่อหน่อยๆนะครับนี่ ชมกันครับ จะมีปลาบ่อนะครับ
เอามาโทรศัพท์
นี่ครับเดี๋ยวจะจุดตะไลก่อนบานบังไฟก็อยู่ทางพุ่นแล้วครับ พี่เต็มที่ FC มานี่ น็อต
ปลามันคืนนี่
บ่เห็น นี่ครับ บังที่สองครับบังที่สองออนซ่อนธงพี่น้องออนซ่อนธง บุ้ม งัวห้องพี่น้องพุ่น งัวยังสิมาเตือนบังไฟ
มันนอนอยู่มั้ย
เอาไปปิดงานครับตัวนี้เอาไปปิดงาน เอาใส่กระเป๋าไว้ตัวนี้บาที่เมื่อยังจูด
มันดีบ่ได้
ลูกเอียนครับ
พอแกนมาเอานี่ นี่มันลงมานี่ตรงไงนี่
นี่ครับเอาตัวหือพักตัวพี่น้องเอา ดึงครับมี
เฮ็ดบ่เป็นแตกสิหมดแหละ
ไอ้โบวะมีไอ้โบวะ นี่เอียนเอียนเอียนโอ้
นี่ลงไปตรงไง
เอียนบ่ เอาในเรื่องเอียนที่ไปต้มหมูนี่ห่วยคือบ่จับเอาลุง
ยันงู
เอียน
บ่ถ้างูไปเด้
พี่เอียนเอาเนี่ยเอามาใส่เนี่ย
อันงูไป
นี่ห่วย โอ้ยเอียนเอียนพี่น้องพี่
นี่ป้านี่
เอาเอียนซะก่อนปลาของตายปลาหัน นี่ว่าเขาใส่ โอ้ยกระตองนี่นะ ถ้ามาหน่อยแต่
เบิ้งสิจับ
อ๋อ
สิดึง
บ่ใหญ่พอดีต้ม
เบิ่งน้ำเบิ่งเด้อพอยาง
ใส่ดึงออก นี่เรียบร้อย
โอ้เจ้าเย็นเป็นปลาได้หมดตีนบาดนี้เบิ่งก่อน ยัง
เนี่ยนี่
งูหรือปลา โอ้มันงูหรือปลา
นี่เขียนว่าอยู่ตีนวะ
นี่
เนี่ยเย็นเท่าตรงไงนี่งูบ่
ฮะ
ปลา
ว่า เย็นอยู่นี่
ดึงไปไกลๆโลด
เย็นอยู่นี่ได้หรอเนาะ ฮะ
ถ่ายฝุ่นนอดยืนดีๆหามุมยืนดี
ไปพูดไป
ทิมไปเห็นวิดโลด
ไกลๆนี่ที่มันก็เล่น อันนั้นมันเล่น
นี่เอานี่หางมันนี่
เฮ้ย
นี่ ไปเลย เอานี่วางนี่ปลาบ่ตัวนี้ ปลาตัวนี้เอา
ปลา
เย็นไปใส่วะ
โอ้ยมันไปเที่ยวทางน้ำหาม
เอาตัวนี้ไป มาน็อตไปยืนหุ่นยืนอยู่จังสัน ตรงข้ามกล่อง
นี่มันตรงกว่านั้นนี่
อันนี้เอียนพ่อดึง
ฮะ
โอ้ยมันด่า
เดี๋ยวแม่ว่าสองตัวคนนี้ เอาแม่น่ะ
เอา
นี่ตัวนึง
ไหนมึงด่าพี่น้อง
นี่
หามต้องอันนอดเฮ็ดอยู่บ่เนี่ย ตัวบ่ลูก
โอ้ยหามเลยวิทย์ตั้ง
มา ดู ทางหลังอ่ะสวนอันนี้สวนนอนเฮ็ดหมอหามตัวบ่ลุงถือ เอาไว้เนี่ย
อ๋อไปสอง
จ้อนน้อยก็จ้อนน้อย
นี่ครับเอียนอยู่ครับ
อันปลาดู
อย่าพูดมากัน
งูพ่อ งู
พูดไปเลยพูดไปเลยวะ
งู
เอียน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 ใหญ่
เบิ่งใหญ่เบิ่ง
เอียนไง
สิทิม
เอาแม่เอียนน่ะ
ใส่เอียนนี่
จับหางมันเลยนะ
เอียนอยู่หัน
เออ
ของช้าเขายังที่
ไปใส่อีก เดี๋ยว
มันละมาแล้วมันล้มมาอีกเลย ว่าแมงดากันนี่นะ
หนึ่งดาได้ตัวหนึ่งปลาผม พี่ครับผมเก็บเครื่องกันพี่ เอาครับผมพี่น้องหลังจาก มาสองบอแล้วนะครับ ตัวนี้มาบอพ่อใหญ่ครับ800 บาทครับตัวนี้ ราคาพี่น้องนะครับตัวนี้ให้กันไม่อยากไม่กินนะครับ หัวหน้าเพิ่นกำลังก็มาเจ้าภาพจักไปอยู่ไส <laughs> เนี่ยวิธีเอารถเขานะครับผมเดี๋ยวจะเอาหัวมันซุบกันแท้รถ เอาหล่อเขามาตำมันนะครับ ป้านขึ้นมาขั้น ห่วยจอมพลังนี่30 ปีขึ้นครับ เสยเลย
แตงไม้ไข่อยู่
ไปเลยนี่
มัดบ่พ่อใหญ่
บ่อที่3ครับมัน ขุดน้ำครับลัดน้ำขุดน้ำลัดน้ำ น้ำขึ้นหันลงให้หน้า
บ่อน้ำ
ป้านให้เต็ม
มีบ่อให้ดีแล้วนะ
นั่งสู้กัน
มีบ่
บ่ไปบ่มันเดี๋ยว
เอาครับทำงานแล้วพี่น้อง
เป็นปลา
แต่ปลาดุกขึ้นมาล่ะ เร็วที่ล่ะ มาเอาปลาเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกขึ้นมาเลยนี่ นี่ครับพี่น้องปลาขึ้นละ ก็ขึ้นมาในหัวกะโหลก นี่ครับ
อย่าขาอย่าขามา
ขึ้นมาน้ำหัวกะโหลก ไปครับเดินเครื่องเต็มระบบพี่น้อง เดินเครื่องเต็มระบบ คาดการไว้ประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เอารอลุ้นน้ำกันพี่น้องพี่น้องบ่อที่3เฮา หลังจากดูดไปประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแล้วครับ เบิ่งก่อน แต่ว่าบ่อนี่เพิ่นว่าปีกายนี่พ่นได้สูบนะครับ เจ้าภาพเฮาก็ย่างขาลอยไปแล้วล่ะ <laughs> ปูนครับ FC เฮาเต็มทง พี่แต่พี่น้องครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอามานี่ นี่ครับน้ำม้อนโบกกันลงเพิ่นมวนเพิ่น นี่ครับพอ2 ตัว เก็บหอยครับน้ำฟางบานนี่ พอได้ออม โอ้หน่วยงามแม่ง พอกำลังเก็บ ครับผมเครื่องฟางเฮเล่ ผมครับเก็บหอยครับเก็บหอยตอน นี่พี่น้องหอยนี่ ครับ หอยงามนี่ โอ้ย ครับ เอาพี่น้องเปิดฤดูกาลแล้ว
เอาไปไว้ถูกได้มั้ย
บอกว่าเอาไว้นี่
ตั้งไว้ดีถัง
มันบ่เต้น
โอ้ยไปแล้วลุง
ว่านั่น
ยังง้างที่ละพอมันสิความ
มองอ่างมันต้องลงเจ้าปลาก่อน
ใส่ปลาอยู่ใส่
นี่ปลาเกิดเอา
น้ำบ่ทันบกครับแต่ว่าขั้นนะมาจากอุบลพี่น้อง บรรยากาศแบบนี้ก็สิมีแต่แถวศรีษะเกษแล้วครับที่เพิ่นเฮ็ดกันประจำนะครับผม มื้อนี้ก็มายามบ้านพี่น้องนะครับ เดี๋ยวให้ลุงมาเอานี่ซื้อนี่ซื้อ ปลาดุกว่ะ เหยียบว่ะ
ฮะ เหยียบแก้วบ่เนี่ย
โยกเขินโยกเขิน
เหยียบยังบ่เนี่ย ฮะ เหยียบยังบ่เนี่ย เหยียบแก้วเหยียบปลา
เหยียบปลาดุกเหยียบปลาดุกมันมีแก้ว
บ่
ไปเอายามาแม่ล่ะ
ยาอีลิ ยาอีลิกับ พ่อ
โอ้ยเหยียบปลาดุกแล้วพี่น้อง ปลาดุกลายครับน้องนี่ปลาดุกลาย
ได้กระเป๋าไล่ ปากป้า ลงง่อยเลย ไปดูปาก
ลงน้ำพี่น้อง สาปลาดุกพี่น้องปลาคอมีตัวใหญ่ปลาดุกใส่สวยแห้งพี่น้องครับ เอาขึ้นเรื่อยๆครับตอน
ยับลงน้องน้ำใหม่เนี่ยหันคอยด้วย เอาเพียลงถังหันปลาดุกกับ
เดี๋ยวจะปลาดุก
ครับพี่น้อง น้ำกำลังบกครับพี่ใหญ่ว่า ถึงหมด10 ตัว 70ปลาอย่างคือว่าล่ะ ไปครับผม ไปครับผมเห็นไปโลดไปโลด นี่ข้างหลัง อยู่เอาตีละโจกเอาตีละ มันบ่ขืนได้มีแต่แดกลงเรือนี่
วิน้ำมาเลยกี้วิน้ำมาให้เรา น้ำ น้ำบ่ผมบ่เห็นดอกปลา
ครับโดนแล้วครับอยู่ต่อคุณครับ
ไม่อยากหาอีกเว้ย
อยากหาอีกอ่ะ
จากปลาซิว
อันนี้ปลาซ่อน
ปลาช่อนนะคะปลาช่อน
มา หยิบหนึ่งสอง วิ่งโอ้ยกูอยากโดดลงน้ำอีกดิ
โอ้โห
ฝีมือนั่นกลัวแล้ว
พี่ ฝีมือสมัครเล่นบ่ คักไหมนี่
ยกบ่ยกเก่งบ่
บ่แล้วแล้วจะเอาแยก
เอาไปแถวกว่า เลือก
เอาน้ำใส่แม่คู่ใจ
กดดีไรน้ำอยู่ใส่กูไปสิมีน้ำใส่ปานนี้
นี่เด้ มันจะตายเด้
กูรออยู่น้ำถังไม่มี
เอาใหม่นะเอาสั่ง
คิมเอาขวดเปล่ามาเนี่ย
แค่นี้สอบกันจ้างกระสอบไปเขา
มางูผีมันเทผี
โยนขึ้นช่องเลยเนาะโยนขึ้นช่องเลย
เออกระสอบมา มาละเอาไปพุ่นเลย
พี่ เอาโยนขึ้นช่องเด้อ เดี๋ยวได้สอบได้
หวยยังไง พี่
พี่
น้ำมีกับเสียงเนี่ย กับกะละมังหน่อย
พี่เต็มถุงอยู่
อยู่ในรถ กับพี่ก็ได้
ไป อันมีถุงมาเนี่ยแหละเอากี่ดินใส่แล้วย้อนขึ้นมาให้แม่เนี่ยกี่ถุงแต่ผมอันนี้อยู่ข้างกลาง
เอาเลยเท่ๆไปเลย
อันก่อน
เอาเนี่ย ก็ยังไม่สอบหัวอยู่หันใจบ่มี หัวใส่ปลาบ่ได้บ่
ตาใส่ก็ยังคือเก่าอยู่เว้ย
สาไปสาไป
โอ้ย ใช่
โอ้ย
พี่น้องอยู่มันหลาย ตาจะไปจะตาปีลบมา
ทางฟ้าบ่
ตัวนี้คนรถเนี่ยก็สบายดอก หาคนรถไปแล้วกัน
ฉันไผ่อยู่
ยังจะไว้พวกอยู่
นี่ไม่ให้นี่แม่นี่
อย่าไปจ้าเกิดได้
เนี่ยหาแต่ว่าไปบนบานจะลากอวนได้บ้าน
ลากอวน
ลากอวนเอา ลากเลยได้จนพากันลากได้
แกย้อนนะโมเย็นมันบ่ลมมันบ่สิ
แก อวนนี่แก
แกซอยหลุดนะ มันเป็นเขื่อนบ่
เออเป็นเขื่อน
น้ำซี่
แกซอยกันบ่
แม่นี่บอกแล้วพ่อบอกไอ้น้อง
แกอยู่ดอก
อันนั้นพ่อบอกน้องแล้วไอ้น้องแล้ว
หาโลด
ไป
เอาพ่อเดี๋ยวนี้ ผมหัวไปต้องไปมันดี ก็บ่คือว่าปลาดุก
ปลาสลิดนี่แล้วไอ้พูด
พูด
ปลาดุกมันหลายเนาะ
ก็บ่ติเนาะน้ำมัน
ไปกระซัง
เอาเดี๋ยวเนาะบัด
บ่มีบ่มี
เมื่อยหาปลาดิ เมื่อยหย่อนไปเคียงกับปลาก่อน
เดี๋ยว
หักไปหักมาคือเป็นแผงว่าบาดเนี่ยว่า คือไร
มันใจออกแล้ว มันงูซะพอมันงูตายซะพอ มันจะได้เขียนไหนแล้วบ่เนี่ย
เออ
เขาเก่งในเขาอีกที่
เอาคนนี้มาจ่อเลย
วันนี้วันแดงมายังมาใกล้ยังมา ยังไง
เพราะว่าไก่มาอยู่เนาะ
บ่ปลามันก็สิเมินตัวปลาดุกมันก็สิเหงาหอมตัวเว้ย
มันจะดึงเกงออกว่าเงี้ยมันมันเงี้ยมันต้องผีเลย
บ่มันก็สิ เหงา
มันออกลูก
ไปหาน่ะพี่อยู่บ่นี่
บ่จัก
ไปทางใดสู เป็นแถวบ่ได้
กลับปลาดุกปักบ่ไหวมากกว่านี้ ปวดตีน โอ้ บ่หลุงเลยมื้อนี้
ยินบ่ หมูปลาเขาไม่เอาล่ะ
อะไรคะ หอมค่ะหอม สาเท่าได้พอมาไม่สาเท่า
ไหนน้องหมูปลานี่
หน้าไม้
ใส่วิ่งเอาขึ้นเกี่ยว
ตัวโลกมีเกี่ยวเสียงยาว โอ้ บ่ไหวบ่ไหว ลมไทย ลมบ่ได้ยืน ลมบ่ได้ยืน ลมบ่ได้ยืน
หาบักพริกกัน ไอ้หมอเขาตัด โอ้ยปลาที่เต็ดเราได้บ่เนี่ย เอาหมองู อยู่สองในถาดให้หมดถาด
ใช่ เป็น1 นาที เปิดเอา
จักแล้ว
เสียเงาสีดำ
ไหนไหนนี่
เมื่อกี้ได้ซื้อลงว่ะ
จะปลากระโดดนี่แหละ
มันเมื่อยมันก็ใจสิขาด
แกต้องกระซัก ถึงเอาจะ
สิได้3 บาทได้3อยู่เอามานำ
ไปหยังล่ะคือบ่เอามานำล่ะ
บ่อยากแล้ว
ไปแล้วไปเอาเองแล้วบาท
นี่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 น่าสังน่าสังน่าสังเอาแม่เอาแม่สวิงสวิง
มันไปยากเลย มันยางยากได้
เดี๋ยวนี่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 ขนาดเจ้านี่นี่นี่ เจ้ามือเจ้าหันโอ้ยตา
บ่ได้ได้หันตัว
โอ้ย นี่นี่เฮ้ยเฮ้ย งานเยี่ยมหมดสวิงเจ้านั้นไม่รู้อะไรควรเบิ่ง
นี่นี่พยากี้ไปแล้ว
ปุ๊บปุ๊บ
แม่เขา
เออมันไหวอีกแล้ว
ไว้แล้วบอกอันนี้บ่เสียสาย
เราเรียกนี่เลยนะ
โอ้ยสร้างเชื่อใจกันละมั่ง
เราสั่งภาษา เบิ่งยางกะจักนะ
บ่เลี้ยงละ ขยันขนาดจับปลาคอก็ยังจับบ่ได้
มาดึงอันนี้ขึ้นด้วยพ่อใหญ่เดียว
หาคนนึงอยู่คนนึง
มาไปไป พอแล้วพอแล้วได้
ดึงข้างๆ
มาดึงช่องสิ ดึงสองคนอยู่ช่อง
ปังปังหน่อยได้ปัง
โอ้ยเสียวมันยังดี
บางอันนี้ก็ว่าเต้น ลูก ได้ลูกบ่ยัน
ปังปังคนหน่อยโดน
แค่แดง
บ่นะอยู่นี่ยังไม่ได้
บ่ดอกป่า
นี่นะอยู่นะที่ใด
แม่
บ่ได้แล้วเนาะ